เอาลืมบอกพี่น้องบ่าวแดกมื้อนี้บ่าวแดกสิกลับไปยามบ้านเด้อพี่น้องเด้อยามบ้าน บ้านเกิดเมืองน้องอยู่กาฬสินธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้สิเดินทางพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิเดินทางเนาะพี่น้องเนาะไปยามบ้านยามซองเนี่ยพี่น้องเด้อไปเบิ่งซองเบิ่งผู้เฒ่าว่าเกี่ยวขอเลี้ยวไป ทักทายได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่กาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จทักทายไปโทรมาก็ได้โทรมาหาเล่นน้ำบ่าวแดกน้ำเด้อไปเล่นน้ำบ่าวแดกเนี่ยอยู่กาฬสินธุ์
มาพี่น้องสิแกงปลาลดใส่บักขามป้อมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแน่ แกงปลาลดใส่บักขามป้อมครับแกงส้มปลาลดใส่บักขามป้อมเด้อพี่น้องเด้อมากินมาอยากน้ำกันครับพี่น้องเด้อมาครับมา
ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีได้เพียงเด้อสุหม่องสุบอนเนาะ สุเกียสุมุมกะมาพบมาพอกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดกได้เพียงเด้อโอ้บ่าวแดกมาละพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกิน แซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องนะเพียงเนาะ แกงปลาลดใส่บักขามป้อมได้เพียงเด้อฮู้จักบ่บักขามป้อมบักขามป้อมพี่น้องนี่นี่นี่ แต่พอแต่แม่เฮาเพิ่นพาแกงแกงปลาลดใส่บักขามป้อม แกงต้มส้มปลาลดนะครับใส่บักขามป้อมเนาะเพียงเนาะปลาลดเฮากันนี่ล่ะเอ้ามาลุยกันเด้อพี่น้องเนาะ ต้มส้มปลาลดใส่บักขามป้อมมาแล้วพี่น้องลุยกันเลยครับพี่น้อง เป็นปีแล้วพี่น้องบ่ได้กิน ปลาลดเนี่ย อืม อืม สมดีแท้พี่น้อง อืม ต้องระวัง ข้าง อืมมันดีขนาดพี่น้อง อืม อืม ปลาดุกย่ำนี่มันดีพี่น้อง อืม มักชม อืม น้ำก็สมแซ่บอำลำดีเลยพี่น้อง อืมเขาท่าขนาดบักสมเหมือนกับบักขามป้อมไหม อืม เล็กน้อยเกิดเห็นเกิดแม่ยายรุ่นจากบ่บักขามป้อมพี่น้อง บ่อยากใส่ไปเบิ่งมั้ง โอ้สม สมพี่น้องสมโอ้ย แต่พอแต่แม่พากินพี่น้องเลย แต่เก่าอยู่หน้าหน้าเบาแดกกันมีเลยอยู่ปลายให้ปลายหน้าพี่น้องต้นมะขามป้อม แต่วันบนยังไงปะนี่ มา แกงปลาลดใส่บักขามป้อม อืม อืมพี่น้อง มีคำบรรยาย ปลารสเป็นมาขายใหม่ๆตัวใหม่ๆได้พี่น้องเลย อืม อ่ะผ่าเส้นมืออยู่พี่น้อง บ่าวแดกไปทางไหน โอ้ยบ่ได้ออกมาน้ำตัวนี้ ปลารสไหม ตัวน้อยก็มี ตั้มนี่แหละตัวพอดีกิน อืม มันดีพี่น้อง ปิ้งกระแสบเด้ ปิ้งนี่ตำบักทั่วปลารสหนึ่ง อืม บักขามป้อมมันก็ขายได้พี่น้องเด้อเพิ่นปลูกได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดต้นเนี่ยดกดกพี่น้องเด้อ ไปขอเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าน้อยยำยางอยู่บ่มีคนมาซื้อพี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าหาคนมาซื้อเนี่ยพี่น้องเด้อเพิ่นขายบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อน้อยใหญ่
เบิ่งหน้าพัก ปลารสแม่พี่น้องเอ้ย โดนนะไม่ได้กิน ห้าหนาสิปิ้งพี่น้อง มางวหนาสิปิ้ง ฉันกลางไม่เป็นหรอกเด้อ ค่อยๆกิน กลางข้าพ่อ งานสีเขา <coughs> เอาเรื่องบอกพี่น้องบ่าวแดกมื้อนี้บ่าวแดกที่กลับไปยามบ้านได้อพี่น้องได้ยามบ้าน บ้านเกิดเมืองน้องอยู่กาฬสินธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้สิเดินทางพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเห็นบ่าวแดกอยู่กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์กับทักทายได้ได้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดก คุยน้ำได้เบิดพี่น้อง ไปเบิ่งผู้เฒ่ากันพี่น้องว่าเป็นเกี่ยวของเกี่ยวน้ำไป มากินต้มไก่แถวบ้านแถวกาฬสินธุ์แถวอำเภอสมเด็จพี่น้อง อืม อย่างตะกลางเลยพี่น้อง อืม บ่าวแดก แซ่บน้ำมันพี่น้อง แต่พ่อมันว่าต้มส้มปลาไหลเออต้มส้มปลาหลดใส่มะขามป้อมนะพี่น้องเด้อ มันสิแซ่บนัวไปได้พี่น้องเด้อ โอ้พอแล้วพี่น้องอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อยังอยู่สองตัวพี่น้องกินบ่เบิด เอาคำอยู่ท้ายบัดเนี่ย ยังสองตัวอิ่มแล้วพี่น้อง พอ แซ่บคักมื้อนี้ แกงปลาหลดใส่มะขามป้อม ยัง นี่ตัวนึงหน่อยๆพี่น้องสองตัวสามตัว พอได้แก้ขัดตอนเที่ยงเอา สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนีเนาะพี่เนาะคันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ หลังจากกินข้าวแล้วบ่าวแดกจะเดินทางไปกลับไปกาฬสินธุ์ได้เพิ่งเด้อไปยามบ้านยามซองเนี่ยพี่น้องเด้อไปเบิ่งซองเบิ่งผู้เฒ่าว่าเกี่ยวขอเลี้ยวไป ทักทายได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่กาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จทักทายไปโทรมาก็ได้โทรมาหาเล่นน้ำบ่าวแดกน้ำเด้อไปเล่นน้ำบ่าวแดกเนี่ยอยู่กาฬสินธุ์สำหรับคลิปนี้สำหรับนี้แหละครับสวัสดีครับ